สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์นิเคอิให้เหมือนเดิมนะคะ นิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอิเช้าที่ยี่สิบสองนะคะ สิบบนนะคะ นี่เป็นหวยวิเคราะห์นะคะ หวยที่น่าจะมานะคะตัวนี้ วันนี้นะคะ มาตัวนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นๆของเขานะคะ วันนี้เราก็ฟันศูนย์นะคะตัวนี้ ขอให้มานะคะ นะผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ ตามนี้เลยนะคะเลข ที่น่าจะมานะคะ ตัวนี้เลย การขึ้นลงก็หกหนึ่งหกนะคะ หนึ่งหก ตัวหนึ่งกันตัวหนึ่งนะคะ กันตัวหนึ่งที่น่าจะมา ศูนย์หกนะคะ มันหนีเราเห็นไหมคะ เราฟันเม็ดเดียวเนี่ยศูนย์เจ็ดนะคะ ฟันเม็ดเดียวถ้าเราเจาะแปดชุดเนี่ยมันจะหนีเราที่ ศูนย์หกนะคะ ประมาณนี้นะเลขมันหนีนะคะเรากันไว้แล้วขึ้นลง ขึ้นลงนะคะเด่นหนึ่งกับเจ็ดขึ้นลงเห็นไหมคะ เราเด่นตัวนี้นะคะสองตัวคู่หนึ่งคู่สอง เม็ดที่หนึ่งค่ะเม็ดที่สองนะคะตัวนี้ เนี่ยเม็ดที่สองนี่ก็ลงให้แล้วนะคะตัวนี้ ขึ้นตัวนี้ เนี่ยเม็ดแรก ขอให้มาตัวนี้นะคะ ขึ้นตัวนี้ลงตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันหนีเราประมาณนี้นะคะหวยนะ เราก็ว่าผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ นะคะ ตัวนี้เด่นๆคือแปดชุดนะคะ ชุดนี้ ก็เจาะเด่น ก็เจาะรอง ตามนี้เลยค่ะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้นะคะซื้อตัวไหนขอให้โดนนะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะเด่นวันนี้นะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายวันนี้ก็สามตัว สามตัวเนี่ยเราชอบมากเลยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ <coughs> แล้วก็กันที่จะลงมาก็คือ ตัวนี้กันมันลงมาสามตัวนะคะ ก็ตามนี้นะคะเป็นหวยวิเคราะห์ นะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ เลขนี้เนี่ยนะ คอยดูกันนะคะหลังหวยออก สายลากนะคะสายลากก็ไม่ยากเลย สายลากขอให้ศูนย์มานะคะ ไม่ใช่สากลาก ลากกรีดลากกรีดเลย ลากไปเลยนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็ หกศูนย์ค่ะ หนีเราหรือเปล่านะคะ เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะคะ สิบบนนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ดูเรานะคะทำยานยากไหมคะเนี่ย น้องแมวนะคะ เล่นตลอดเลย ชอบมากเลยเนี่ย ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การถูกหวยรวยเบอร์แล้ว อย่าลืมอาหารน้องหมาน้องแมวนะคะเจอที่ไหนซื้ออาหาร ทิ้งไว้ให้เขาด้วยนะคะนะต่อบุญต่อวาสนากันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย